พ่ออยู่ไหนอ่ะ
บรรยากาศ บรรยากาศเท่มากเลย อยู่ซอยแถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวพ่อจะซื้อข้าวไปกิน เดี๋ยวจะไปนอนพักผ่อนก่อน สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นก็จะเอาเสื้อผ้าเอาชุดอะไรไปให้ไอ้กับแม่
อืม
ให้เขานอนนู่นแหละวันนี้น่ะ อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร ไปนอนเฝ้าป้าดีกว่า
เอาอ้วนบอก เอาอ้วนบอกว่าไม่รู้ว่า เอาอ้วนบอกว่าไม่รู้ว่าจะไปนอนอยู่ที่บ้านเราหรือว่าไปนอนที่บ้านป้า
ก็ให้ถึงวันนั้นก่อนวันนี้วันอะไรวันนี้วันอังคารเอง พุธพฤหัสป้าอาจจะได้กลับบ้านก็ได้ วันสองวันก็กลับได้แล้ว
ไม่มีเสียง
วันสองวันก็กลับบ้านได้แล้ว ได้ยินปะ ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินปะ
เอาผิด กลับกล้องยังไงวะ มองไม่เห็นอ่ะ กลัวมันกระโดดเดีย
ได้ยินปะ
นั่นแหละ
อืม ไม่ถ้าย่ามาก็
อีกจ้ะ
ถ้าย่ามาก็บอก
จะไปซื้อน้ำแข็งโคตรร้อนเลย
ถ้าย่ามาก็บอกย่าว่าไม่มีอะไรหรอก ไอ้กับแม่รอเฝ้าอยู่
แป๊บหนึ่งนะ
อะไร ย่ามาเหรอ?